สวัสดีครับพี่น้อง แซลมอนจัดตำปูมาให้คือเก่าพี่น้อง ตำปูม้ากุ้งสดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยกุ้งสดๆกับปูม้า ทั้งๆที่ยังไอยังเจ็บคอก็อยากพี่น้องเลย เพราะว่าได้ยาดียาท้ายท้องแล้ว กินแล้วมื้อเลี้ยงดึกๆกี่ท้ายท้องพี่น้องเลย <laughs> ครบรอบท้ายท้องพอดีนะพี่น้องมา ตำปูม้ากุ้งสดๆแซ่บๆน้องกันพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมา พี่น้องมา นี่พักก่อนพี่น้อง ตำปูม้ากุ้งสด ขึ้นมากลางข้างนี้ก็ได้พี่น้องเอา พี่น้องยังเห็นน้ำเนาะ อืม อืม ข้าวปุ้นน้ำพี่น้อง กินกับปุ้นแท่นเขา แดดฮ้อนหลายเด้อพี่น้องหน้าแดงหน้าดำอยู่ มากินมาแม่ อืม
นี่นี่นี่ใส่นี่
อืมอืม
ว่านบุทีแมงวัน กูเมียนกับเมียน
มาพี่น้อง โอ้ยใส่ระบวงไปเลย ท้ายกล้องหลังนะ เดี๋ยวมันสิมุมสิเดียวเห็นหรือบ่ได้พี่น้อง
ก็เห็นเลยเนาะ
อืม ไข่ อืม ปลากระแตกมัน ถือว่าพี่ก็แสบ หวานน่ะ เธอกินยังไงแบบ
เขา ดูเขาก็ไป
อืม ยังไม่พี่น้องมึงนะ
เตือนยังเตือนยังไปออกก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสั่น
อืม มาเที่ยวแหละ
เดี๋ยวเอา
ไม่ต้องกินพอ
เป็นกินแนวเก่งๆเนาะพี่น้อง แนวต้มแนวแกง อืม เล่มให้หมดจะได้ ย่างเขา สิ้นทั้งนั้นเลยนะ อืม อืมแซ่บพี่น้อง เลืมเบิ่งกล้องให้พ่อในเด้อเป็นสิดับแล้วเนาะ มันฮ้อนนะพี่น้อง เดือดเนาะ ผ้าแดงคู่ใจข่อยเนาะ อืม อืม
เป็นบ่ายโมง
มันมีไข่แม่ปูเนาะ ไข่ยังหน่อย
ปูสดดีอยู่
อืม ปลาถูกพี่น้อง ผ้าแดงคู่ใจข่อย โอ้ลมมาเย็นดี แมงวันนำ อากาศ วันนี้ครับ เป็นมือที่บ่มีน้ำใส่อีกเด้อพี่น้อง มอเตอร์เขามีปัญหา
ต้องตามมา
อาจารย์จะมามาแรงใช่ไหม มันอยากใครอ่ะ
มากินเนี่ยยา น้องมา มากินยา กินยา อืม กินตัวยา
อย่าไปรุ่นกองคอได้ลูก ลูกข่อยมักกวนพี่น้อง
เอาเอา
กินมันหลายเนาะ
อืม
สิ้นหลาย อย่างมากจับกล้องพอไปโหลดเด้ เพิ่นนะ อืม อืม ขอขวดของเรา แม่เพิ่นให้ไปแล้วพี่น้อง มากวนถือกล้องหัวแล่นอยู่ ก็ตัวได้พี่น้องเฮียก็ออกลาย มันฮ้อน ผมบ่สุภาพผมขอโทษด้วยพี่น้อง เบิ่งเป็นกำลังใจบ่เพิ่นเนี่ย อาจสิเบิ่งตะคัดตะแคดเนี่ยมันฮ้อน บวกกับบรรยากาศ เงียกับพ่อเงียขี้มูกกับพ่อขี้มูก หวานดีดิ ว้าเผ็ดได้บัด สะใจ อืม สีมันเปลี่ยนออกมาทางนี้ น้ำปลาแดกเลย โอ้โหขานี่มา พี่น้อง ไม่แล้วไม่แล้ว ไม่แล้วพี่น้องไข่มัน ไข่มัน ขานไปกินพี่น้อง มันเราลืมทุบไม่ค่อย กัดแตกยาก โอ้ยมันไข่ไขมันไข่มันหล่นหรอก มึงเนี่ยมึงเนี่ย อืม
เป็นหวัด
เออ
ทรมานเนาะเป็นหวัด
อืม เอ้าเยอะพ่อละพี่น้องมาเนี่ย ตากล้องมาเบิ่งให้ข่อยแล้ว
เบิ้งมาดิ เบิ้ง
อืมอืม
เบิ้ง นักร้องนี่มันเบิกตา
พี่น้อง ฮ้อนไรพี่น้องเอ้ย
โอ้คือบ่กิน
เพชร มันนี่จะว่างยาข่อย เพชรแห้ง
โอ้ยมาพริกสิบหน่วย ก็ได้มามาพริกอันนี้มันเผ็ด
อืม ว่าไม่กินหนาครับพุทธสุภาพขอโทษครับ